กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เมื่อบอสบิ๊ก คุณพ่อแท้ๆของน้องโตเกียว โพสต์ข้อความถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่กำลังป่วยเข้าโรงพยาบาล ท่ามกลางความเจ็บปวดที่ไม่สามารถเดินทางไปดูแลได้ เนื่องจากการแยกทางกับอดีตภรรยา แม้ตัวจะห่างไกล แต่ความรักและความคิดถึงที่พ่อมีต่อลูกกลับไม่เคยลดน้อยลงเลย แม้แต่น้อย โพสต์ดังกล่าวของบอสบิ๊กเป็นภาพพร้อมข้อความสั้นๆ แต่ทรงพลัง เขียนไว้ว่า เธอคือชีวิตของฉัน ฉันรักเธอสุดหัวใจ วันนี้ถ้ากูพูดอะไรไม่ได้ วันข้างหน้ามึงจะเข้าใจกูดี คำพูดที่สะท้อนความรู้สึกจากหัวอกพ่อแท้ๆก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในหัวใจคนอ่านจำนวนมาก เพราะมันไม่ใช่เพียงถ้อยคำธรรมดา แต่เป็นเหมือนคำประกาศถึงความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และเป็นเหมือนคำฝากฝังถึงอนาคต ว่าเมื่อถึงวันหนึ่ง เมื่อลูกชายเติบโตขึ้น เขาจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อพยายามทำ ทันทีที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป กระแสตอบรับจากสังคมออนไลน์ก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ชาวเน็ตนับพันนับหมื่นคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนส่งกำลังใจให้บอสบิ๊กอย่างท่วมท้น ขณะที่บางส่วนกลับไม่พลาดที่จะวิพากษ์วิจารณ์อดีตภรรยาอย่างเผ็ดร้อน เสียงหนึ่ง สะท้อนว่ากำลังใจให้ค่ะ บอสสู้ๆ อีกคนเขียนว่าเขารับรู้ทุกอย่าง ขณะที่อีกคอมเมนต์บอกว่าคำว่าพ่อมีคนเดียวค่ะ สายเลือดยังไงก็ตัดไม่ได้ สักวันน้องโตเกียวจะเข้าใจเองค่ะ และยังมีอีกหลายข้อความที่ย้ำว่า พ่อแท้ๆจะไม่มีวันถูกแทนที่ได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาครอบครัวอย่างไร ท่ามกลางกำลังใจเหล่านี้ กลับมีคอมเมนต์ที่เจ็บแสบวิพากษ์วิจารณ์อดีตภรรยา เช่น เป็นแม่ที่โคตรใจร้าย เห็นแก่ตัวมากๆ ไม่คิดถึงใจลูกเลย จากแม่ลูกสาม หรือข้อความที่ว่า ลูกเพื่อนเราอายุสิบเอ็ด มันไม่ยอมอยู่กับแม่ มันเลือกพ่อ เพราะพ่อคือ safe zone คำพูดเหล่านี้สะท้อนว่าหลายคนในสังคมกำลังมองอดีตภรรยาในแง่ลบ มองว่าการกระทำที่โพสต์ภาพกับสามีใหม่ลงโซเชียล เป็นการยัดเยียดความเป็นพ่อให้ลูกๆอย่างไม่เหมาะสม ขณะเดียวกันก็ยังมีคอมเมนต์อบอุ่นที่ห่วงใยไปถึงน้องโตเกียวโดยตรง หลายคนต่างบอกตรงกันว่า เด็กชายคนนี้อาจยังไม่เข้าใจทุกอย่างในวันนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาจะรู้ว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุด คำพูดหนึ่งที่ถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมากคือ ทุกช่วงชีวิตที่ถูกบันทึกไว้บนแพลตฟอร์ม จะทำให้ลูกๆเข้าใจทุกเรื่องราวได้ดี โดยไม่ต้องมีใครบรรยาย วันที่สวยงามยังรอโตเกียวอยู่ข้างหน้าเสมอ ข้อความนี้กลายเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลอบใจทั้งพ่อและลูก ว่ายังมีอนาคตที่ดีกว่ารออยู่ นอกจากนั้นยังมีคนจำนวนมากที่ทิ้งท้ายกำลังใจอย่างตรงไปตรงมา เช่นกำลังใจนะคะ เวลาจะพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างเองค่ะ บ้างก็บอกว่ากอดกอดนะกำลังใจค่ะ สักวันต้องเป็นของเรา สู้ๆนะ รวมถึงข้อความเชิงศรัทธาที่เขียนว่ากรรมจะตามสนองมัน ซึ่งสะท้อนถึงความคับข้องใจของชาวเน็ตที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของฝ่ายอดีตภรรยา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงสะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดของคนเป็นพ่อ แต่ยังชี้ให้เห็นถึงสังคมที่จับตาทุกความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้อย่างใกล้ชิด ทุกภาพ ทุกข้อความบนโซเชียลต่างถูกวิเคราะห์ ตีความและตัดสิน บางครั้งในแง่ดี บางครั้งก็รุนแรงจนกระทบใจ ในขณะที่บอสบิ๊กเองยังคงยืนยันถึงความรักที่มีต่อลูกชาย หลายคนก็เชื่อว่า เวลาเท่านั้นจะเป็นตัวพิสูจน์ความจริงทั้งหมด วันหนึ่งเมื่อลูกชายเติบโตขึ้น เขาจะเข้าใจและเห็นทุกสิ่งที่พ่อทำเพื่อเขา และไม่มีใครสามารถลบล้างสายใยของคำว่า พ่อได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้กลายเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้ว ใครคือผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุดในความขัดแย้งระหว่างผู้ใหญ่คำตอบคงหนีไม่พ้นหัวใจของลูก ที่ต้องเผชิญกับความรู้สึกสับสน และความไม่มั่นคงจากการกระทำของคนรอบข้าง ไม่ว่าปัญหาของผู้ใหญ่จะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่ควรคำนึงถึงที่สุดก็คือ ความรู้สึกของเด็กที่กำลังเติบโตขึ้นมาพร้อมบาดแผลจากความขัดแย้ง หากทุกฝ่ายยังคงยึดติดอยู่กับการเอาชนะกันเอง สิ่งที่เสียหายที่สุดก็คือ อนาคตของลูกนั่นเอง ในวันนี้โพสต์ของบอสบิ๊กอาจเป็นเพียงข้อความสั้นๆ แต่กลับทำให้ทั้งสังคมได้ตระหนักถึงความหมายของคำว่า พ่อได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าแม้จะถูกพรากออกจากชีวิตประจำวันของลูก แต่หัวใจของความเป็นพ่อไม่เคยห่างหายไปไหน และจะคงอยู่เป็นนิรันดร์ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามข่าวสาร และขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเข้าใจสถานการณ์รอบด้านและรักษาความสงบสุขของทุกฝ่าย หากชื่นชอบการอัปเดตข่าวแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวต่อไป